ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ SPECKY RBS Channel นะฮะ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่มาแข่งจักรยานที่จังหวัดมุกดาหารนะครับ เป็นจักรยานประเภทเสือหมอบนะครับสำหรับวันนี้ผม ก็มาก่อนหนึ่งวันนะครับ เข้าที่พัก ก็เซ็ตรถเซ็ตจักรยานเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จุด เส้นชัยจะเป็นภูมโนรมนะครับ ด้านหลัง จุดนู้นครับขาวๆนะครับ บนภูเขานะครับ ก็ stage นี้ก็ปล่อยตัวรวมกัน รุ่น Open ถึงรุ่น สามสิบเก้า นะครับ ปล่อยตัวส่วนผมลงรุ่น สามสิบ สามสิบสี่ นะครับ ก็เดี๋ยวจะ มาถ่ายบรรยากาศที่ไปรับเบอร์กับ บรรยากาศการแข่งขันมาให้ดูนะครับ เดี๋ยวไว้ไปเจอนะครับ
ออกมาครับ ออกมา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 เออเออเยอะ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  open เนาะโอ้ หนึ่งแน่นอนหนึ่งแน่นอนหนึ่งคนห้าเออเออเออไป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  สอง
ไอ้โจมาแล้ว
สามโจโจ้มาโจโจ้สี่สี่โจโจ้โจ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 เอาห้าโจโจ้ เอาห้าเอาห้าโจ โจห้า
อุบลอุบลอุบล ยู บี ซี เอ ยู บี ซี เอ ปักปักเร็วๆปัก เป็ดมาแล้ว เป็ด เป็ดเป็ด เป็ดเป็ด ปัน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 
จักรยานนะครับนำขึ้นมาด้านบนได้เลยนะครับ แล้วไปอัดก่อน ทำภารกิจนะครับอีกสักครู่หนึ่งหลังจากที่ผลการแข่งขันในแต่ละรุ่นครบสิบลำดับแล้วนะครับ เราจะเรียกให้ท่าน เตรียมตัวขึ้นรถออกมาเลยนะครับรุ่นไหนเป็นก่อนครบก่อน